รู้หรือไม่ประกันสุขภาพแต่ละแบบเนี่ยเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ไม่เท่ากัน สวัสดีครับ วิกนะครับจาก Vic Advise ครับวันนี้ผมจะมารีวิวประกันสุขภาพนะครับซึ่งประกันสุขภาพเนี่ยก็จะมีหลากหลายแบบนะครับแล้วก็แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีหลากหลายแผน ซึ่งแน่นอนครับว่าประกันสุขภาพที่เบี้ยประกันสูงเนี่ยก็จะให้วงเงินสิทธิประโยชน์แล้วก็วงเงินค่ารักษาพยาบาลที่สูงตามไปด้วย แต่ว่าบางครั้งนะครับเบี้ยประกันที่เท่าๆกันเนี่ยแต่ว่าเป็นแบบประกันคนละแบบเนี่ยวงเงินค่ารักษาพยาบาลก็ไม่เท่ากันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่จะเลือกซื้อประกันสุขภาพเนี่ยก็จะต้องมาดูสิทธิประโยชน์แล้วก็วงเงินค่ารักษาพยาบาลด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีแนวทางในการเลือกซื้อประกันสุขภาพให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปปรับใช้ในการเลือกซื้อประกันสุขภาพของเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับประกันสุขภาพนะครับผมแยกออกมาเป็นสองแบบหลักๆครับแบบที่หนึ่งก็คือแบบจำกัดวงเงินค่ารักษาพยาบาลครับคือค่ารักษาพยาบาลทุกๆอย่างเนี่ยก็จะมีวงเงินจำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าห้องค่าแพทย์ค่าผ่าตัดหรือว่าค่ายานะครับซึ่งของ เอ ไอ เอ เนี่ยก็จะมีสองแบบหลักๆด้วยกันครับก็คืออันที่หนึ่งเป็นแบบที่ชื่อว่า เอช แอนด์ เอส นะครับแบบเนี้ยก็จะมีแผนค่าห้องตั้งแต่ หนึ่งพัน ไปจนกระทั่งถึง ห้าพัน ซึ่งข้อดีของแบบประกัน เอช แอนด์ เอส เนี่ยก็คือเบี้ยประกันก็จะไม่สูงมากนะครับแล้วก็ได้วงเงินค่าห้องที่ค่อนข้างสูงครับ แต่ว่าข้อด้อยก็คือในส่วนของตัววงเงินค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็จะค่อนข้างจำกัดนะครับอันนี้สิทธิประโยชน์ก็จะตามนี้เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น เอ ไอ เอ เอช แอนด์ เอส Extra นะครับเป็นแผนประกันสุขภาพที่อัปเกรดมาจากแผน เอช แอนด์ เอส ที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมีวงเงินค่าห้องค่าแพทย์ค่าผ่าตัดแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆเนี่ยคล้ายๆกันนะครับโดยที่จะมีแผนค่าห้องก็คือตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ไล่ไปจนกระทั่งแผน หกพันห้าร้อย ครับแล้วก็ส่วนที่เพิ่มเติมมาก็คือจะมีค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกให้ด้วยแล้วก็ถ้ากรณีที่ไม่เจ็บป่วย ในช่วงปีที่ผ่านมาที่ซื้อประกันเนี่ยก็จะมีเงินคืนพิเศษให้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือแผนเนี้ยวงเงินค่ารักษาพยาบาลก็จะจำกัดนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของแผนที่สองหรือว่าแบบที่สองบ้างก็คือจะเป็นแบบเหมาจ่ายนะครับแบบเนี้ยก็จะมีหลากหลายแผนประกันเลยครับไม่ว่าจะเป็น เอ เอ เอช แอนด์ เอส Plus Go นะครับแล้วก็ เอ เอ Health Happy รวมถึง เอ เอ Infinite Health นะครับซึ่งแผนประกันแต่ละแผนเนี่ยวงเงินค่ารักษาพยาบาลก็จะแตกต่างกันนะครับซึ่งตัวเนี้ยถึงแม้จะเรียกว่าเป็นแผนประกันเหมาจ่ายครับแต่ว่าก็จะมีวงเงินค่ารักษาพยาบาลบางตัวหรือว่าบางข้อเนี่ยจำกัดอยู่ไม่ว่าจะเป็นค่าห้องค่าแพทย์แล้วก็ในส่วนของตัวค่ายากลับบ้านนะครับรวมถึงค่ารักษาพยาบาลอุบัติเหตุฉุกเฉินที่ว่าพ่วงมากับแบบประกันเนี้ยแต่ว่าแบบประกันเนี้ยที่เป็นเหมาจ่ายก็คือในส่วนของตัวค่ายาค่าแพทย์ผ่าตัดหรือว่าวงเงินผ่าตัดซึ่งหลายๆครั้งครับที่ผมไปบริการลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะมีส่วนต่างของค่ารักษาพยาบาลเยอะๆหรือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะก็คือจะเป็นในส่วนของตัว วงเงินผ่าตัดแล้วก็ค่ายา ซึ่งถ้าเกิดใครกังวลสำหรับส่วนต่างของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยผมก็แนะนำว่าควรจะพิจารณาหรือว่าเลือกดูเป็นประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายบริษัทที่เขาขายกัน แล้วก็ของ เอ ไอ เอ เนี่ยก็จะมี สาม แผนหลักๆ ก็คือจะเป็น เอ ไอ เอ เอช เอส Plus Go นะครับ ก็คือสิทธิประโยชน์ก็ตามนี้เลยครับ ก็มีตั้งแต่แผน หนึ่ง ล้านไปจนกระทั่งถึงแผน ห้า ล้านบาทต่อปีนะครับ แล้วก็เป็นแผน เอ ไอ เอ Health Happy ครับ ที่เป็นแบบประกันสุขภาพที่ออกมาใหม่ตามมาตรฐานการแพทย์ฉบับใหม่นะครับ วงเงินค่ารักษาพยาบาลก็ให้วงเงินสูงสุดคือ หนึ่ง ล้าน ห้า ล้าน สิบห้า ล้าน แล้วก็ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็ เอ ไอ เอ Infinite Health ก็จะมีวงเงินค่ารักษาพยาบาล หกสิบ ล้านบาท แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท สำหรับคลิปนี้จะยังไม่เอาแผนประกันสุขภาพมารีวิวแล้วกันนะครับ ถือว่าเอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าประกันสุขภาพแต่ละแผนแต่ละแบบเนี่ยมันมีรายละเอียดสิทธิประโยชน์เบื้องต้นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่าประกันสุขภาพแต่ละแผนแต่ละแบบเนี่ยมันมีสิทธิประโยชน์มีผลประโยชน์แล้วก็มีข้อควรระวังหรือว่ามีเงื่อนไขรายละเอียดยังไง เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกันครับ คราวนี้จะเลือกแผนประกันสุขภาพแบบไหนดีครับ เพราะว่าประกันสุขภาพแต่ละแบบแต่ละแผนเนี่ยมันก็มีหลากหลายเบี้ยประกันก็มีความแตกต่างกันไป ผมก็เลยมีแนวทางมาให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไว้ไปพิจารณาเลือกซื้อประกันสุขภาพ ให้ตรงตามความต้องการแล้วก็ความจำเป็นของเพื่อนๆละกันครับ มาดูหลักการที่หนึ่งครับก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปสำรวจค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลที่เพื่อนๆเนี่ยจะไปใช้บริการนะครับว่า โรงพยาบาลที่ใกล้ๆบ้านเพื่อนๆเนี่ยค่ารักษาพยาบาลสำหรับการเข้าไปรักษาตัวหรือว่าเข้าไปใช้บริการเนี่ยถ้าเกิดเป็นการเจ็บป่วยในลักษณะนั้นลักษณะนี้เนี่ยวงเงินค่ารักษาพยาบาลจะเป็นเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างผมเนี่ยอยู่โคราชแล้วก็ผมก็จะมีโอกาสได้ไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนไม่ว่าจะเป็นเซนต์แมรี่หรือว่าปอแพทย์บ่อยๆ ซึ่งโรงพยาบาลเอกชนเหล่านี้เขาก็จะเขียนในส่วนของตัวค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดสมมติว่าผ่าตัดในส่วนของนิ่วหรือว่าผ่าตัดแบบสองกล้องเนี่ยเขาก็จะมีประเมินค่าใช้จ่ายคร่าวๆ แบบเนี้ยเราก็เอาค่าใช้จ่ายตัวเนี้ยมาประเมินได้นะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเจ็บป่วยจริงๆเนี่ยเราควรจะเลือกแผนประกันสุขภาพตัวไหน แล้วก็เป็น แผนแบบนี้เบี้ยประกันเท่าไหร่ แบบนี้ก็สามารถใช้เป็นแนวทางหรือว่าเป็นหลักการในการเลือกซื้อประกันสุขภาพได้นะครับ แล้วก็หลักการที่สองครับก็คือสำรวจสิทธิประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลที่ตัวเองมีนะครับ บางคนเนี่ยทำงานเป็นพนักงานประจำหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทเอกชน เขาก็จะมีสิทธิประโยชน์ของประกันกลุ่มรวมถึงประกันสังคมให้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีสิทธิประโยชน์ที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะดูว่า สิทธิประโยชน์ของตัวเองเนี่ยวงเงินค่ารักษาพยาบาลเป็นเท่าไหร่แล้วก็ค่อยไปเพิ่มเติมในส่วนที่ยังขาดอยู่นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะจ่ายเบี้ยประกันแล้วก็ได้วงเงินสิทธิประโยชน์ที่มันคุ้มค่ามากที่สุดครับหลักการที่สามครับก็คือดูงบประมาณของเบี้ยประกันที่เพื่อนๆตั้งเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะซื้อประกันสุขภาพเนี่ยเราตั้งงบประมาณไว้เดือนละเท่าไหร่หรือว่าปีละเท่าไหร่สมมติว่าเดือนละ สองพัน สามพัน หรือว่าปีละ สามหมื่น สี่หมื่น อันเนี้ยก็จะได้ประกันสุขภาพตามงบประมาณที่เพื่อนๆเลือกไว้ครับหลักการข้อที่สี่ครับก็คือเลือกตัวแทนมืออาชีพหรือว่าตัวแทนที่เขาทำงานเป็นตัวแทนประกันชีวิตเต็มเวลานะครับแล้วก็บริษัทประกันที่เพื่อนๆเชื่อมั่นนะครับว่าผมเห็นหลายๆครั้งครับคือบางครั้งเนี่ยก็มีเพื่อนๆหรือว่ามีลูกค้าเนี่ยซื้อประกันกับตัวแทนที่ตัวเองรู้จักแต่ว่าตัวแทนคนนั้นเนี่ยก็ทำงานตัวแทนเนี่ยเป็นอาชีพเสริมบางครั้งก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมในแบบประกันที่ออกมาใหม่ๆรวมถึงเงื่อนไขแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆที่จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆซึ่งอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเสียสิทธิประโยชน์หรือว่าขาดข้อมูลที่ควรจะได้รับจากการซื้อประกันสุขภาพฉบับนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือฝากเอาไว้เป็นหลักการข้อที่สี่ครับส่วนหลักการข้อที่ห้าครับก็คือต้องการที่จะซื้อเพื่อที่จะใช้ในปัจจุบันหรือว่าซื้อเผื่อเจ็บป่วยในอนาคตเพราะว่าครับค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแทบจะทุกปีเลยนะครับแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลที่เราซื้อเอาไว้เนี่ยถ้าสมมุติว่าซื้อวงเงินค่ารักษาพยาบาลเท่านี้ในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะซื้อเผื่อใช้ในอีกสัก สองถึงสาม ปีข้างหน้าหรือว่าซื้อเผื่อไปห้าปีสิบปีเพื่อที่ว่าตอนเจ็บป่วยในอนาคตเนี่ยเราก็จะได้มีวงเงินค่ารักษาพยาบาลที่มันเพียงพอ และเนี่ยครับก็คือห้าหลักการที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในการเลือกซื้อประกันสุขภาพได้นะครับสำหรับตัวประกันสุขภาพเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังในคลิปหน้านะครับก็หวังว่าเพื่อนๆหลังจากที่ดูคลิปนี้จบไปแล้วเนี่ยก็จะได้เข้าใจว่าประกันสุขภาพแต่ละแบบแต่ละแผนเนี่ยจะมีวงเงินค่ารักษาพยาบาลแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่มันแตกต่างกันนะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถใช้หลักการที่ผมเล่าให้ฟังไปเนี่ยไปเลือกซื้อประกันสุขภาพได้ตรงตามความต้องการแล้วก็ความจำเป็นของเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับแต่ว่าก่อนที่จะลาครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับทั้งในเพจแล้วก็ YouTube Channel นะครับ Vic Advise ครับคิดถึงประกันแล้วก็การเงินนะครับคิดถึง Vic Advise ครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ